คิวเพรส ออร่าไวท์ มิราเคิลครีม โดฟแฮร์แคร์วิตามิน
แขกรับเชิญคนต่อไปนี้นะคะ เราไม่ค่อยเห็นเขาในรายการ Variety Talk Show ที่ไหนบ่อยครั้งนัก เพราะเขาให้เหตุผลว่าเขาเป็นคนธรรมดา ไม่มีอะไรจะพูดคุย ไม่มีประเด็นอะไรน่าสนใจ แต่ในวันนี้ดีใจเหลือเกินที่เขาให้เกียรติกับรายการเรา และเราจะคุยกับเขาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับซันนี่สุวรรณเมธานนท์ค่ะ
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล
เชิญนั่งค่ะ ค่ะ
นี่คือคนของเธอ
เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ
ครับผม
เป็นคนหล่อเนอะ
นี่จะพูดให้ผมเก๊กหรืออะไรฮะ
<laughs> ซันนี่คะ
ครับ
หน้าตาคุณดีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเหรอคะ
อ่าไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่แม่แม่ผมชมผมทุกวันครับผม
เหรอเหรอเหรอ
บอกบอกเท่จังเลยลูกบอกอย่างนี้ใช่ครับผม
จริงว่ะ <laughs> ดีน่ารักอะแม่ลูกอะ
ครับ
ซันนี่เราไม่ค่อยเห็นคุณแต่งตัวแบบอื่นนะดิฉันเห็นคุณคุณก็ใส่เสื้อยืดมาโดยตลอด
ครับอันนี้เป็นชุดออกมาข้างนอกครับผมอยู่บ้านผมจะใส่สูทนอนนะครับ
เหรอ
ใช่ครับผมเป็นทักซิโด้ฮะตัดมาไม่ซ้ำสี
แต่เวลาออกข้างนอกเราใส่เสื้อยืด
ครับ ใช่ใช่เอาลุคครับผมเอาลุคครับผม
อ๋อเอาลุค แต่จริงๆแล้วคือเป็นคนที่แบบแต่งตัวสุภาพมากมาโดยตลอด
ใช่ใช่ครับผมนิสัยก็ดีครับ
นิสัยก็ดีด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออยู่บ้านจะเป็นอีกอย่างแต่พอออกนอกบ้านจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ใช่ครับผม
คุณน่ะชอบบอกว่าคุณจริงๆเรื่องชีวิตคุณไม่มีอะไร
ครับ
แต่จริงๆหลายคนก็อยากรู้ชีวิตคุณค่ะได้ค่ะค่ะเอาไว้เล่นได้อะไรได้นะคะ
ครับครับ ได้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 ครับ
ถ้าพิธีกรถามได้ดีก็ฟาดได้
ได้ได้ได้จริงป่ะครับ
ค่ะใช่
ผมไม่ฟาดไม่ฟาดกัน
ค่ะคุณซันนี่จริงไหมคะว่าคุณเนี่ยอาบน้ำสองวันครั้งมันใช่เหรอคะ
ครับ ครับ เดี๋ยว <laughs> นี่อันนี้ใครบอกฮะ
นี่ข่าวลือมาค่ะแม่บอกค่ะ
อ๋อครับไม่ไม่จริงไม่จริงครับผมผมอาบน้ำทุกวันครับ
เหรอคะ อาบน้ำทุกวัน
ใช่ครับทุกวันที่ยี่สิบสอง <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่อาบทุกวันจริงๆครับผม
<laughs> ไม่จริงมากนี่ฉันได้ข่าวมาอย่างนั้นว่าวันไหนที่คุณออกจากบ้านคุณถึงออกอาบน้ำแต่ถ้าวันไหนคุณอยู่บ้านคุณก็ปล่อยเซอร์ไปเลยอย่างนี้
อ่าก็มันไม่ได้ไปไหนนี่ฮะระดมแล้วจับตัวมันก็ไม่เหนียวก็ก็ก็อยู่บ้าน
เออ ก็อยู่ได้ต่อไปเรื่อยๆเออ
ใช่ไม่มีใครมาถ้าเพื่อนมาบ้านแล้วค่อยอาบน้ำแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราทำเพื่อมวลชน
ครับ ใช่ครับผม
ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
ใช่ครับผม
ตกลงคุณเซอร์หรือซกมกคะ
<laughs> แล้วกำลังดูถูกผมอยู่หรือเปล่าครับ
<laughs> เอาไม่ถามค่ะคุณถามค่ะ
อ๋อผมปกติก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่รู้จะอาบทำไมอะไรอย่างนั้นเอง
ไม่รู้ไปไหนจะอาบไปทำไมเคยไม่ออกจากบ้านนานสุดกี่วันคะ
ใช่ครับ ครับ ก็สามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สามสี่วัน
ใช่ครับผม
ค่ะ เออคุณมีไข่เค็มไว้กินที่บ้านกี่ใบแล้วคะ
<laughs> แต่แปรงฟันแปรงฟันฮะแปรงฟันใช่วันวันแรกจะแปรงแต่ฟันบนก่อนแล้วอีก
อ๋อแปรงฟัน
ฟันล่างค่อยไปแปรงอีกวันหนึ่งครับ
<laughs> นี่แหละค่ะคือผู้ชายเป็นผู้ชายในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะคุณ ดีดีเออซันนี่ในการทำงานของคุณน่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เวลาคุณรับบทอะหนังต่างๆอะคุณต้องรับแต่บทเซอร์เซอร์หรือเปล่าอะ
ครับ อืมไม่หรอกครับผม
เออ
คือจริงๆผมรักการแสดงครับผมก็อยากจะมีความสุขของผมคือเวลาอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าน่าสนใจน่าเล่นมากเลยจะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับไม่เกี่ยวว่า character ต้องเป็นใกล้ตัวผมแค่ไหนครับ
เออเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันใกล้ตัวเรามากแล้วคุณไม่ได้แบบใช้ความสามารถหรือฝีมืออะไร
ครับ อืม
คุณจะไม่ค่อยอยากรับ
จริงๆไม่ไม่เชิงอย่างนั้นนะคือผมผมอยากให้คนสร้างงานเขาอยากทำอะไรอยากสร้างสิ่งไหนออกมาเป็นอย่างนั้นเลยไม่ได้ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งอื่นนะครับคืออยากได้งานแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายเราค่อยมาคุยกับนักแสดงว่าเราจะสามารถทำอะไรให้ผลผลงานมันออกมาดีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ่า อืม อ่า อ่า
ครับผม
ขึ้นอยู่กับโจทย์
ใช่
อ่า
ไม่ต้องมาเขียนเพื่อมาหาผมอะคือคุณก็ทำใช่คุณก็ทำงานของคุณไปเลย
เดี๋ยวผมไปหาคุณเอง อ่า
อย่างนั้นมากกว่า
เหมือนตอนหนังรักเจ็ดปีอ่ะโอ้โหตอนมันมีสามตอน
ครับ ครับ
ตอนคุณก็เป็นตอนที่ทำให้ดิฉันร้องไห้เยอะมาก
เพราะว่าซึ้ง
ซึ้งมากค่ะตรงกับชีวิตจริงบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงเหรอครับผมเป็นไงฮะช่วงนั้นเป็นไง
ค่ะมี โอ้ยเอาคุณมาถามดิฉันให้มานั่งนี่มา
ครับครับ <laughs> อย่าเพิ่งสิผมอยากรู้เฉยๆเห็นถามกัน
คนเราก็ต้องมีความหลังกันทุกคนนะคะคุณ
อ๋อครับผม
แต่เรื่องนั้นน่ะคุณแบบลงทุนเพิ่มน้ำหนักตัวเองอ่ะ
ครับ ครับผม
ใช่ป่ะกี่โลนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ขึ้นสิบสี่ครับแล้วลงสิบสองครับผม
ไอตอนขึ้นน่ะ
ตกใจอะไรกันครับ
มันไม่ได้ขึ้นกันขึ้นลงไงไอ้ขึ้นน่ะไม่แปลกใจก็กิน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 เข้าไป
ครับ ครับผม
แล้วตอนลงคุณทำไง
คือจริงๆมันช่วยกันหลายฝ่ายครับคือมีนักนักโภชนาการมาด้วยแล้วก็ให้เราทำไมหมายถึงอะไร
ฮะ อ๋อ หมายถึงแบบว่าคิดว่ามันลุมคุณไง
อ๋อก็ก็ประมาณนั้นแหละครับคือเราต้องมีนักโภชนาการดูแลการการทานอาหารของเราครับ
เออ เออ เออ
แล้วก็เราไว้ออกกำลังกายด้วย
อ่า
แล้วก็มีการนวดตัวเพื่อจะให้ไขมันมันยุบลงไปเร็ว
เหรอ
ช่วยกันครับ
คุณใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
เดือนครึ่งครับผม
สิบสองโลเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเปิดกล้องเขาเขาเร่งอะครับ
อ๋อเข้าใจ
อืม ใช่ครับผม
คือเอาขึ้นมาแล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้องถ่ายกันต่อไปอีก
ใช่ครับผม
ก็ต้องรีบเอาลงอีก
ต้องรีบเอาลงเพื่อถ่ายต่อครับ
เฮ้ย
ใช่ฮะ
ทำคุณทำเหมือนแบบนักนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผม
ที่เขาต้องทำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
คุณจริงจังกับการเป็นนักแสดงแค่ไหนอะ
โอ้โหมันเป็นคืออาชีพผมมีอาชีพเดียวครับในชีวิตก็คือการแสดง
เออ
แล้วก็มันเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนให้ชีวิตผมอยู่อย่างรู้สึกว่าอยากทำอะไรได้ครับเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่ผมรัก
เออ แมวเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณไหม
ใช่โอ้โหมากเลยครับผมชอบมันมากเลยครับ
ทำไมอะ
ไม่เคยเจอตัวอะไรแล้วถูกชะตาขนาดเนี้ยครับผมชอบครับ
เออเออ เวลาคุณเจอแมวอาการคุณเป็นไง
ครับชอบสังเกตพฤติกรรมมันก่อนนะชอบสังเกตใช่ผมชอบอะเห็นคือนั่งมองเฉยๆก็รู้สึกรู้สึกดีแล้วครับผม
อ๋อคุณเฝ้าสังเกต เออแล้วไง มีความสุข
ใช่แล้วพยายามจะหลอกมันมาเล่นแต่มันชอบหนีผมครับแมว
เออเออมันได้รังสีเอาบางอย่างไง
ไม่รู้มันจะแบบ <laughs> แล้วก็หนีหนีไปแอบข้างเสาอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็คอยแอบดูกัน
ใช่ใช่มันจะโผล่มาครึ่งหน้ามาอย่างเงี้ยมาดูครับ
เออเออ ถ้าให้เปรียบผู้หญิงกับแมวอ่ะ
ครับ
คุณชอบแมวแบบไหน
ก็ก็แมวอะ
เฮ้ยมันต้องมีลักษณะดิ
ไม่รู้ ไม่รู้อะฮะ
มันต้องมีลักษณะสิ
เขาก็มีแมวก็มีเสน่ห์ของตัวมันอยู่แล้วแล้วแต่ผู้หญิงแต่ละคนก็มีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วครับเขาต้องทำอะไรหรอกฮะ
เออเออ เออ
ถ้าเจอแล้วรู้สึกชอบก็ชอบ ครับผม
ต้องคุยกันไหม
ก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นใช่
เออรูปลักษณ์หน้าตาเกี่ยวไหม
มันรวมๆฮะมันเป็นภาพรวมๆของคนคนนี้ไม่ใช่ว่าคนคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วจะสวยที่ทุกคนจะชอบ
เออ เออ
หรือคนอย่างนี้มีเสน่ห์แบบนี้แล้วทุกคนจะชอบทุกคนมันมีความไม่เหมือนกันอยู่ครับ
เออ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าผู้หญิงแบบไหนที่น่าจะอยู่กับคุณได้
ไม่มีหรอกฮะ
จริงเหรอ
ครับผม
สินเชื่อรถช่วยได้ กสิกรไทย
คุณจะมีผลงานเรื่องใหม่กับ จี ที เอช
ใช่ครับผม
ค่ายที่คุณเล่นหนังมาด้วยมาโดยตลอด
ใช่ครับผม
เรื่องใหม่นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ พยายามจะ ดูแลความรักของตัวเองให้ดีนี่แหละและสุดท้ายแล้วพอมันเหมือนจะเสียไปแล้วเนี่ยแล้วอุปสรรคของเราคือเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
เออ
เราก็เลยต้องไปหาติวเตอร์คนหนึ่งเพื่อเรียนภาษาอังกฤษเพื่อตามไป
เออ
ตามไปต่างประเทศเพื่อจะไปเอาคนที่เราคิดว่าจะดูแลเขาได้เนี่ยกลับมา
อ่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นพูดอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องคุยกับติวเตอร์ของคุณแล้วล่ะค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไอซ์ปรีชยาพงษ์ชนานิกรค่ะเชิญค่ะ
ครับ
แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้
เชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ คุณเลิกเอาหมอนข้างไปกั้นเหมือนแบบผัวเมียที่โกรธกันนะคะ
เอาเธอมาสิ
เออ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
เออ
นี่แหละ
โอเคโอเค
เออ
<laughs>
นี่นางเอกของคุณ
ครับ ใช่ครับผม
น้องไอซ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องตลกที่พระเอกกับนางเอกคู่นี้คือ ซันนี่เป็นคนรักแมว
ครับ
แต่ไอซ์เป็นคนรักหมา
ค่ะ
เออ
<laughs>
แล้วรักแบบที่เกลียดแมวด้วยที่สำคัญทำไมไอซ์จะเป็นยังไง
ไอ้เคยมีประสบการณ์กับแมวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะตอนเด็กๆก็แบบอยากจะเล่นกับมันก็เลยแบบเห็นแมวข้างถนนแล้วก็เดินไป
เออ
อืม
อุ้มมาแบบเอ้ยแล้วก็อยากเล่นแล้วทีนี้ก็โดนแบบว่า
เอิญ น่ารัก
ตบนี้เลยอย่างนี้
ตะปบ
อ๋อ
เลยแล้วก็แบบหัวฟูแล้วก็แบบกลัวแมว
ตะปบหน้าเราเหรอ
ใช่ตะปบหน้าเลยแล้วก็แบบไอ้ก็เลยแบบฝังใจแล้วก็ไม่กล้าเล่นกับแมวอีกเลย
อ๋อ
แล้วแต่ตัว
ก็เลยกลัวแมวกันไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ตัวตัวนิสัยดีก็มีฮะข้างบ้านผมที่ซื้อข้าวมาฝากด้วยนะฮะแมว
แมวซื้อข้าวมาฝาก
ใช่ฮะบอกกินไหมมาฝาก
อ๋อเหรอ
นิสัยดีจริงๆว่างๆก็แวะมาเล่นเกมด้วยกัน
นี่ไง
นิสัยดีเจอตัวนิสัยไม่ดี
เออ
ใช่ครับ
ทั้งคู่นี่คือไม่เคยได้เล่นหนังด้วยกันมาก่อนถูกไหม
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรก
เรื่องแรกใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
คุณเจอซันนี่ครั้งแรกอะ เอาก่อนหน้าดีกว่าก่อนหน้า
ค่ะ
ครับ
มโนภาพไหมพี่ซันนี่เป็นไง
อืมพี่ซันนี่แบบน่ารักเราเห็นในทีวีเลยเห็นในหนัง
เออเออ บอกเพื่อนว่าไงจะได้เล่นหนังกับพี่ซันนี่
โอ้ยจะได้เล่นแล้วแล้วเพื่อนก็บอกอุ้ยฉันชอบมากเลยอะไร
อืม
เออเออเออเพื่อนก็กรี๊ด
อย่างเงี้ย ก็ เพื่อนกรี๊ดทุกคน
เออพอเจอตัวจริงพี่ซันนี่
ผิดหวังเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาดีๆดิผิดหวังอะไร
ดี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 ก็เป็นคนดีแต่ว่า
ครับ ครับครับผม
ก็นะ
อย่ามาแต่ว่าสิ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ก็เป็นคนเข้าใจยากอะค่ะ
เออ เข้าใจยากเออเออคุยกับเขา
ใช่
อ้าวผมอาจจะเข้าใจ
รู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่องคุยแต่กับแมว
ยาก
เออในกองก็คุยกับแมว
ใช่แมวเดินผ่านก็แบบเสียงสองมาเออ
เสียงสองเสียงสอง
เฮ้ยแมวดูสิอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอใช้เสียงแพงคุยกับแมว
อืมชอบมากใช่เสียงสอง
แล้วเวลาคุยกับเราอ่ะ
เฮ้ย
เออ
แมนมาก
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
เออเวลาแมวเดินผ่าน
โอเคป่ะ ไม่
<laughs> อ่ะแน่ชัดละซันนี่จะได้แมวเป็นเมียแน่นอน
ครับ ครับผม ตลก
ไอซ์เป็นคนไง
ก็ตลกฮะ บุคลิกฮะจะตลกที่บุคลิกเขาอะไรเงี้ยพูดอะไรมาคิ้วไปทุกอย่าง
เออ เออ อ๋อเหรอคิ้วจะไปด้วย
ใช่ครับไปหมดเลยฮะเออเล่น
อ๋อ
คือเล่นแล้วผมไม่เคย นางเอกที่เจอแล้วเล่นแล้วมันตลกแล้วผมขำมันจะจะไม่ค่อยมีจะมีมีน้อย
คือตลกเพราะบุคลิกเขาเยอะเหรอ
ใช่จะตลกครับสิ่งที่แสดงออกมาจะตลก แล้วเราไปดูในหนัง
อ่ะ คุณเล่าสิเรื่องราวความน่ารักของในหนังมันอยู่ตรงไหนยังไง
อยู่ทุกตรงเลยนะมันเป็น situation ในในเรื่องครับคือมันเป็น
อืม
เออ
romantic comedy ที่มีทั้งซึ้งแล้วก็ตลกมากครับ
เออ
ครับผมผู้กำกับเป็นผู้กำกับ เอ ที เอ็ม Murder Error ที่น้องไอเคยเล่นนะครับ
อ๋อคุณเมฆ
ใช่ครับผมคุณเมธครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไอซ์ที่ผ่านมาคุณก็ได้เล่นบท comedy ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวจริงคุณอ่ะคุณเป็นคนอย่างนั้นไหมคุณเป็นคนตลกคุณเป็นคนแบบโก๊ะกังเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ ก็เป็นคนซุ่มซ่าม
เออ
โก๊ะเปิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนตลกหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
พี่ซันนี่บอกว่าไอ้ตลก
ตลกตลกครับ
อืม
เออเออเป็นคนตลกนะ
อันนี้ก็น้ำไม่อาบเหมือนกันนะดูครับ
จริงป่ะ
ใช่
อ่าวันนี้อาบ
อ๋อวันนี้อาบ
วันนี้อาบ
<laughs>
เดี๋ยวนะตอนนี้วงการบันเทิงมันเป็นอะไรกันเหรออ๋อคนสวยคนหล่อเขาต้องไม่อาบน้ำกันใช่ไหมได้เรื่องนี้ฉันถนัด ฉันอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมคุณไม่รับงานละครบ้างอะ
ครับครับ ไม่ถนัดนะครับผม
ไม่ถนัดอีกแล้ว
ใช่ครับ
รับแต่หนัง
ประมาณนั้นครับผม
และซีรีส์
ชอบจะชอบหนังหนังมันเป็นผมรักหนังตั้งแต่เด็กฮะดูหนังตั้งแต่เด็กแล้วมันชอบมันมีพลังอะครับ
เออเออ เออเออ
ดูแล้วจะชอบ ครับ
แต่ยังไม่อยากเล่นละคร
เล่นไม่เป็นครับผมเดี๋ยวเล่นแล้วออกมาคงดูไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
เหรอ
คนคงอาจไม่อยากดูเท่าไหร่
โอ้ยคิดไปเองก่อนหรือเปล่
อืม
แต่คนนี้คนนี้ทำได้ทุกอย่างคนนี้เก่งคนนี้เซียน
า
อย่าโบยได้ไหมขอร้อง
ไม่ได้โบย
แต่ไอซ์ก็ไม่เล่นละครเหมือนกัน
จริง
ค่ะ
ก็รับแต่หนังเหมือนกัน
ค่ะ
เออ เรื่องต่อไปอันนี้คือเรื่องล่าสุดที่เราจะได้ดูผลงานจากเขาทั้งคู่นั่นคือชื่อเรื่องว่า
ครับผม I fine thank you love you
Thank you love you
I'm fine thank you love you
Love you.
I fine thank you love you เลยฮะ
อย่างนี้เลย love you ด้วย
ครับผม love you เลยฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
เหมือน
I fine thank you love
and you อ่ะ
อ๋อเหมือน
you.
accent ของเด็กที่เราเวลาพูดกับอาจารย์
ใช่ เวลาอาจารย์ถาม Good morning teacher I fine
I fine
เงี้ย
Thank
I fine
you
you
thank you.
and you อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่นี้เป็น I'm fine thank you
love you ใช่ครับผม
love you อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือจะเป็นผลงานล่าสุดของพวกเขา
ครับ
ซันนี่คุณจะได้เล่นแบบที่มันบทที่มันดูแตกต่างอย่างเช่นว่าคุณเล่นเป็นคุณชายเป็นราชนิกูลหรือเป็นอะไรอย่างนี้บ้างไหมอ่ะ
ครับผม เอ่อถ้าเรื่องนี้ยังครับแต่เรื่องหน้าเดี๋ยวผมเป็นแล้วครับผมจะรวยที่ ผมจะรวยมากครับผมยิ่งกว่าวังจุฑาเทพอีกครับคอยดู
จริงป่ะ
ใช่ครับผม รอดูเลยครับเรื่องจริงครับผมเดี๋ยวรอดูฮะเรื่องต่อไปเป็นซีรีส์ครับผมเรื่องต่อไป
นี่พูดจริงใช่ป่ะเนี่ย หนังเรื่องต่อไปเหรอ เป็นซีรีส์
รอดูได้เลยครับ
จะรวยมากๆรอรอรอ
รวยจนเขินนะฮะ ครับผม
เออเออเออดิฉันจะรอดูคุณ
ครับผม
ไอซ์นะคะเราจะมีผลงานเรื่องต่อไปคืออะไร
ก็
คิดไว้ยัง
ซีรีส์ด้วยกันเนี่ยค่ะ
อ๋อเล่นด้วยกันอีก
ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะติดตามผลงานของคุณต่อไปนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่มาออกรายการแล้วก็มาคุยกันเรื่องราวชีวิตของคุณแล้วก็ได้รู้ว่าคนหนึ่งชอบแมวคนหนึ่งชอบหมาแต่สุดท้ายก็มาทำงานด้วยกันได้ติดตามหนังของพวกเขาได้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
I Fine Thank you Love you ซันนี่สุวรรณเมธานนท์และไอซ์ปรีชยาพงษ์ธนานิกรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามความรักของดีเจมะตูมกันต่อกับแฟนหนุ่มของเขาชีวิตมันยิ่งกว่านิยายและเข้มข้นโคตรๆสักครู่เดียวค่ะ